อ่ะพากันไปเลยที่จังหวัดพังงากันมั่งอย่างอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะเขามีประเพณีนะคะจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี
ครับ
2567 เป็นกิจกรรมที่ออกกำลังกายยามเช้าค่ะพร้อม ทำบุญตักบาตรรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ค่ะที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองพังงาจังหวัดพังงาค่ะกลุ่มรักนกเงือกสวนสมเด็จพังงาจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ค่ะมีกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะเดินยามเช้านิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญตักบาตรและก็ไหว้พระสวดมนต์ส่งน้ำพระรดน้ำขอพรจากผู้อาวุโสนะคะและก็กินข้าวรวมกันเลยนะซึ่งมีสมาชิกกลุ่มประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ว่า60คนค่ะและที่ผ่านมาค่ะทางกลุ่มเองเขาก็มีกิจกรรมยามเช้านะอยู่แล้วก็คือจัดทุกวันพุธค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเป็นพิเศษเลยเพื่อที่จะสืบสานประเพณีสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยและสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับสมาชิกนั่นเองค่ะ
อืม อืม ครับ อืมนะครับโดยกลุ่มอนุรักษ์นกเงือกส่วนสมเด็จพังงานี่นะครับก็เกิดขึ้นจากกลุ่มที่รักสุขภาพเลยครับน้องริบบิ้นก็จะกิจกรรมแสดงออกซึ่งความนี้แหละความกตัญญูนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สัญลักษณ์คู่ความรักคู่ชีวิตอยู่คู่กับส่วนสมเด็จตลอดไปด้วยนะครับ
เป็นภาพที่อบอุ่นนะคะเช้าๆออกกำลังกายแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
อืม